เมนูหยังพ่อ แค่ซื้อกับแซ่บบ่ค่ะ อืมฝากไว้ด้วยค่ะน้ำมันหอยพริกไงค่ะพริกหยวกไง สีเหลืองจะแซ่บบ่ค่ะ
เตาใส่ลึก
บุ้ยสีแดงก็มีบานนี่ หลากหลายสีค่ะวิตามินล้วนๆ
ๆสีเขียวหน่อยนึง
สีเขียวก็มีอ๋อ คักขนาด อืม
กะเพราโหระพาใส่เลย
โอ้ ย อันนี้กะเพราปลูกเองก็ค่ะแห้งแซ่บหอมโอ้ย
สปาเกตตี้
รับรองว่า
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ สุดยอด โอ้ย โอ้ย
ครับผมสปาเกตตี้ครับสปาเกตตี้หมูผัดกะเพรา
สุดยอดค่ะ
แล้วก็มีไข่ดาว ง่ายๆครับอาหาร